ช่วงนี้กระแสโลกเนี่ยก็ลุมเร้าไปทางบริษัท Apple เยอะพอสมควร
ครับ
ยิ่ง AI เนี่ยพัฒนาไปเยอะแค่ไหน ทุกคนก็ยิ่งกดดันกลับไปหา Apple ว่า Apple เป็นบริษัทเดียวที่ตอนนี้ AI เนี่ยล้าหลังกว่าคนอื่นทั้งหมด
อื้อฮือ
ส่งผลถึงความเชื่อมั่นของพนักงานที่ทำงานอยู่เลยนะ
ครับ
ล่าสุดนี้ครับมีการเปิดการประชุม น่าจะเป็นการประชุมประจำปีของเขา
ภายใน
อ่านะฮะ Tim Cook เนี่ยนะฮะจริงๆ Tim Cook เขาต้องพักผ่อนแล้วไม่ใช่เหรอ เขาต้องเกษียณแล้วนะ
ถึงเวลา ครับ
เขายังอยู่เลยเนี่ย
อืมอยู่ก่อน
นะฮะคนใหม่ก็ไม่รู้มาหรือยังนะฮะ Tim Cook เนี่ยถึงจะต้องออกมาบอกกับพนักงานว่า AI ของเราเนี่ยเราลงทุนแน่นอน ถึงจะมาช้าแต่ดีที่สุดอย่างแน่นอน
โอ้
แล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้ว่า เดี๋ยวเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่มันจะทำให้เราตื่นเต้นมากๆ ทุกปีเขาก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกับ iPhone เท่าไหร่
อืม
จะว่าเป็น iPhone ที่จะเปิดในเดือนกันยาก็ไม่น่าใช่ และไอ้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้ Tim Cook ตื่นเต้นเนี่ยมันคืออะไร ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อมาสองข่าวรวมกันนะฮะ
เป็น intro ที่ยาวมาก
ยาวนิดหนึ่ง เพราะว่ามันสองเรื่องไง
ครับผม Apple จัดประชุมพนักงาน All Hand Meeting ครับ หลังหลังรายงานผลประกอบการของไตรมาสล่าสุด
อ๋อ ครับ
Tim Cook ได้ Tim Cook ได้พูดขึ้นถึงเกี่ยวกับประเด็นของ AI
ครับ
ว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือโอกาสครั้งสำคัญของบริษัท
อืม
และจะทุ่มเงินลงทุนจำนวนมหาศาล เพื่อให้
อืม
AI ทำออกมาได้สำเร็จ
โอ้โห
โอ้ยถึงแม้จะเริ่มช้ากว่าคนอื่นนะ
นะฮะ ใช่ คือตอนนี้โดนล้อแล้วนะฮะ เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาเก่งกว่าเยอะ แล้วก็ Apple Intelligence ออกมา
เนาะ
บอกว่าจะใช้ได้ ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ ฟีเจอร์ที่มีก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อลบรูป ลบอะไร ลบ background อะไรก็แหว่งแหว่งเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด
อ่ายังไม่ค่อยเก่ง
นะฮะ
อืม
มันดูเหมือน AI ที่แบบว่าถูกหักแขนหักขา ง่อยเปี้ยเสียขามาแล้วก็มาพงาบพงาบอยู่ตรงหน้าเรา
ครับ
นะฮะ ก็เลยผมว่ามันไม่ใช่แค่สะเทือนคนภายนอกขำเป็นโจ๊กกันอย่างเดียวนะ ตอนนี้มันสะเทือนไปถึงสายงานบริหารด้านในละ
ครับ
นะฮะบอร์ดบริหารน่าจะแบบว่า Tim Cook สมัยก่อนเนี่ยสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเป็น founder แท้ๆ
อืม
เรายังเอาออกได้นะ คุณเนี่ยนะฮะจะโดนไล่ออกก่อนเกษียณหรือเปล่า ผลงานไม่ดีเลยนะทำอย่างนี้นะ
อื ม
นะ
แต่มันมันเป็นเรื่องของภายในเนาะแล้วก็พนักงานก็เริ่มไม่มั่นใจนักลงทุนภายนอกก็อาจจะเริ่มไม่ค่อยมั่นใจกับ
ฮะ
Apple
ฮะ
Intelligence ตัวนี้สักเท่าไหร่นะตอนนี้
ใช่ นะฮะซึ่งงานนี้ผมว่าตอนนี้ Apple เหมือนต้องลงทุนก้อนใหญ่ๆ ซื้อความสำเร็จอ่ะ
ครับ
จะไป take อะไร Open AI หรือจะไปเอาจากใครสักคน ดึงมาสักก้อนหนึ่งแล้วให้มันเป็น Product ที่แต่มันยากนะ คือคุณดึง AI มาอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ต่อให้มัน training มาแล้ว ต่อให้มันฉลาดมาแล้ว แต่ถ้าคุณเอามาแปลเปลี่ยนเป็น service ไม่ได้อะคุณเอามาเปลี่ยนเป็น feature นู้น feature นี้ไม่ได้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาทำอีกไง
ใช่ครับ
ถ้าคุณทำไม่ได้ภายในเร็ววันเนี่ย แล้วอย่าง iPhone สิบเจ็ด ออกมา แล้วก็ยังไม่มี AI เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เรื่องนี้มันก็ไม่จบ
จริง
อืม ใช่ไหม
ครับ
นะฮะ แต่ไอ้เรื่องนั้นก็ปล่อย Apple เขาทำไป เขาจะดีไม่ดีก็เรื่องของเขา เรามีหน้าที่ล้อก็ล้อเขาก็ไป ใช่ไหมฮะ แต่สุดท้ายเนี่ย ตอนท้ายเนี่ยนะฮะ คุณ Tim Cook เนี่ยนะฮะ ยังได้บอกว่า ผมไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นและมีพลังเท่านี้มาก่อน นี่เขาพูดถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กำลังจะมาถึง
อ๋อ
มันจะอะไรได้อะมันก็ iPhone iPhone มันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเหรอ
ถ้าตามข่าวลือที่เราอ่านมาทั้งหมด
ฮะ
ที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็น่าจะเป็นตัว สิบเจ็ด Air แต่แต่มันจะ
มันมันก็แค่บางๆ
เออแต่มันจะทำให้เขาแบบว้าวได้ขนาดนี้
เออ เนี่ยเขาบอกผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยผมไม่สามารถพูดถึงได้ มันน่าทึ่งมาก มันน่าทึ่งมาก พูดคำว่าน่าทึ่งสองครั้ง
อืม
คล้ายๆกับสตีฟ จ็อบส์ตอนที่กำลังจะหมดลม โอ้ว้าว โอ้ว้าว นะฮะ พูดมาโอ้ว้าวสามที แล้วไปเลย ฟิว ปิดสวิตช์เลย ไปเลย
เออผมไม่เคยตื่นเต้นและมีพลังขนาดนี้มาก่อน
งงอ่ะ
พี่ว่ามันจะเป็น product อะไรได้อะถ้าไม่ใช่ Air
อ่ะ เรามาเดากัน อ่ะ คุณผู้ชมนั่งดูคลิปนี้แล้วก็เม้นไปด้วยเดาไปด้วยว่า
ครับ
ผมว่าไม่ใช่ iPhone
อืม
iPhone มันไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะเปิดตัวไม่สามารถพูดถึงได้ด้วยแสดงว่ามันเป็น
อ่ะ
line-up ใหม่หรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่ iPhone คุณคิดว่าอะไรที่เขาจะตื่นเต้น iPad เหรอ iPad ก็เฉยๆป่ะ
ไม่อะมันมันมันบอกว่าพูดไม่ได้อะพูดถึงไม่ได้อะมันอาจจะเป็นใหม่เลยวะเป็นไปได้ไหมพี่
พูด เป็นของที่แบบยังไม่เคยทำมาก่อน
ยังไม่เคยทำมาก่อนเป็นไปได้ไหม
อะไรอ่ะ Apple ที วี จอใหญ่ๆ Apple Car
อืม
ที่ที่ที่จะเปิดใหม่ปีนี้ที่เว้นไปแล้วยังไม่ได้เปิดนะ
ครับ
มี AirTag อ่ะที่อ่านข่าวไปเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ
AirTag นี่น่าตื่นเต้นไหม
เปลี่ยนสี
AirTag ใหม่
เปลี่ยนสีเปลี่ยนชิปไปให้นิดนึงอะน่าจะเปลี่ยนชิป
มีสีให้เลือก
ultra wideband ให้ดีขึ้นหน่อยอะ
เออ ใช่ไอ้ฝาโครเมียมด้านล่างที่เอาไว้ถอดเปลี่ยนถ่านน่ะก็เป็นสีเดียว
อืม
color key
อ่า
แค่นั้นแหละ ไม่น่าตื่นเต้นนะ
แม็กอะ
Mac ก็ไม่มีอะไรหรอกก็ เอ็ม ห้า
เอ็ม ห้ารุ่น
ก็ใส่ชิป เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า ก็เร็วกว่าเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สาวกก็เดือดร้อน ขายเครื่องเก่าไปซื้อเครื่องใหม่ แล้วก็ไปซื้อ Apple Care เพิ่มอีก
อ่า AirPods นะ
AirPods มันก็ไม่มีอะไรเปล่า
เอาอย่าง Air
นึกไม่ออกจริงๆนะ
อย่างอย่าง AirPods Pro สองอะล่าสุดที่เขาทำเป็นเหมือนหูฟังที่แบบช่วย
อ่า
ของ Disable Hearing อะ
อ่า เข้าใจ
ตัวสาม สาม Pro อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ไหม
มันก็
แต่มันวะแต่มันก็ยังไม่ว้าวใช่ไหม
งั้นๆป่ะ มันก็ไม่ว้าว
iMac อะอะ
เออ iMac ไม่ได้ออกนานแล้วนะ
ล่าสุดก็คือเป็น เอ็ม โฟร์ จอ ยี่สิบสี่
อืม
เป็นไปได้ไหมถ้าสมมติ
iMac ยี่สิบเจ็ดโอ้น่าทึ่งมาก
ยี่ สิบเจ็ดหรือสามสิบเอ็ด เอาแต่ถ้าสามสิบเอ็ดก็น่าสนใจนะ
<laughs>
สามสิบเอ็ดจุดห้า
เออ
ที่ลือมาเมื่อเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย
เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่มา
แต่ผมว่าเป็นคือถ้ามันเป็น product เดิมๆเนี่ยมันก็ไม่น่าว้าวขนาดนั้นหรอก
ก็นั่นนะสิพี่
ใช่ไหมฮะ มีอะไรอีก
อ่า
ที่ที่ Apple ยังไม่เปิดไอ้ Vision Pro ก็เปิดไปแล้ว หรือจะเป็น
เปิดไปแล้ว
Vision Pro รุ่นราคาถูก
Budget Vision Pro เงี้ยเหรอ
เออ
เป็นไปได้เหรอ
หรือเป็นแว่นทรงอื่น
ถ้าถ้าตามข่าวลือมันก็จะมีพวกอะไรนะ พวกแว่นอัจฉริยะ
อ่า เนี่ย เป็นแว่นอย่างเงี้ย
X เอ็กซ์ อาร์ Card Apple Glasses อะไรเงี้ย
อ่า ใช่ หรือเปล่า เพราะว่า
หรือเปล่า
Meta อย่าง Facebook เนี่ยยังทำแว่นออกมาเลย
ครับ ไอ้แว่นเข้าไปโคกับ
อ่า
Ray-Ban หรืออะไรสักอย่างไหม
อ่า ผมว่าตัวนี้แน่เลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เป็นไปได้
Vision Pro มันขายไม่ดี มันต้องมาเป็นแว่นทรงธรรมดาอย่างนี้แหละ อาจจะใส่เซ็นเซอร์ใส่อะไรมาหน่อยนึงมีจอหน่อยนึงข้างบน
เนาะ เออเออเออ มีเอ่อที่ตุนปกติทั่วไปเขาทำกันคืออะไร มีลำโพงดีๆหน่อยขาแว่นใหญ่ๆหน่อย
อ่าหน่อยนึง
มีแบต มีกล้องข้างหน้าถ่ายรูปได้
เออ
แล้วมันต้องมันต้องว้าวกว่านั้นดิ Apple เปิดทีมันต้องว้าวกว่านี้ดิพี่
ไม่หรอกอันนี้มันก็เป็นของที่เขาไม่เคยมีแล้ว มันต้องอย่างประมาณนี้แหละ
อ๋อเหรอ
มันไม่น่าจะมีอะไรว้าวไปกว่านี้ได้แล้ว
ก็นั่นน่ะสิพี่
นะฮะ
นี่ไล่มาเกือบหมดแล้วนะ
อ่ะคุณผู้ชมลองเม้นต์กันดูนะ เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะเปิดอะไร จะเปิดพร้อม iPhone หรือไม่ ถ้า iPhone ก็ต้นเดือนกันยา นะฮะ วันอังคารที่สอง ตอนนี้เดาว่าประมาณวันที่เก้า
อ่า ตอนนี้เริ่มมี
คือบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นวันที่เก้าตอนค่ำเนาะ
วันกับครับ
ตอนเก้าตอนค่ำเอ๊ะเก้า เก้านี่มันวันจันทร์หรือวันอังคาร เดี๋ยวดูก่อน วันเดือนกันยา ไหนละเดือนกันยาอยู่ไหนละ
อีกหน่อยไหมอ่า
อ่ะเก้านี่คือวันอังคาร
ครับ
ก็อาจจะเป็นวันที่แปด
แปดกลางคืน
แปดของอเมริกาไง
ครับ
ก็คือคืนวันจันทร์วันที่แปด
โอเค
แล้วก็มาเป็นเก้าบ้านเรา
เก้าบ้านเรา
อาจจะเป็นวันนั้นนะฮะหรือไม่ก็เป็นวันอังคารคืนวันอังคาร แล้ว iPhone ตัวใหม่เนี่ยก็จะไปขายกันนะฮะถ้าให้ผมเดา
โอ้โห นี่
นะฮะ
ไปฟันทิ้ง ฟันธงฟันทิ้งอีกแล้วจานหลามผม
ใช่ถ้าให้ผมเดานะไม่ไม่วันศุกร์ที่สิบเก้ากันยาก็วันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยา
นี่
เลยจากนี้อมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมได้เลย
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมแบบเดี๋ยวปีนี้เขาเกิดปรับเปลี่ยนแผนการตลาดของเทียบ้านเราทำไงอะโอ้โห
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
อ่ะแคปกันไว้ครับช็อตนี้
แต่ต้องอมมานะ ถ้าถ้าถือมาไม่ให้ไม่พ่นแต่ถ้าอมมาอมมาจากบ้านเลยให้
อืม โอเค
โอ้ยแค่คิดก็ขมคอแล้ว